สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมมีที่ดิน ราคาร้อนๆนะครับ เนื้อที่สองไร่สองงานครับอยู่หลังหมู่บ้านหนองจำปาครับตำบลใหม่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินของเราติดทางสาธารณะครับด้านในปรับถมเรียบร้อยครับ น้ำประปาถึงที่ครับส่วนไฟฟ้ายังอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเมตรครับ ดึงมาได้นะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้าน อยู่อาศัยครับทำบ้านสวน มีพื้นที่เหลือเฟือครับ เนื้อที่สองไร่สองงานครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับที่ผมยุทธที่ดินโคราชหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้านะครับ